ทำคลิปแบบไหนจะปังไวกว่ากันระหว่างคลิปสั้นกับคลิปยาว ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆนะคะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะกำลังสับสนอยู่เหมือนกัน เนื่องจากช่วงนี้ TikTok เขากำลังดันให้เราทำคลิปยาว โดยเขาจะมีการสนับสนุนให้เราใส่ hashtag longer video แล้วก็มีปุ่มอัดคลิปที่มีความยาวสูงสุดถึง สิบ นาทีด้วย แต่การทำคลิปยาวไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ เพราะประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเราทำคลิปยาวแล้วคนจะดูคลิปของเราจนจบและมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปของเราไหม ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ครูนอร่าแนะนำให้ทำคลิปสั้นก่อน ฝึกพัฒนาการทำคลิปของเราก่อน พอเราทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แล้วเรามีการพัฒนาฝีมือของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถทำคลิปที่มันมีความยาวเพิ่มมากขึ้นได้ ทีนี้เราจะต้องฝึกทำคลิปยังไงบ้าง ครูนอร่าจะแบ่งองค์ประกอบของคลิปนะคะออกเป็นสามส่วนเนาะ ใครจดได้จดเลยนะจ๊ะ หรือไม่ก็พิมพ์เป็นคอมเมนต์เอาไว้ ส่วนที่หนึ่งนั่นคือการพาดหัวคลิป อันนี้คือพีคสุดสำคัญสุด เพราะคนดูให้เวลาดูคลิปของเราเพียงไม่กี่วินาทีล่าสุดนี่คือน้อยกว่าสามวิแล้วนะ ลองไปสังเกตตัวเองว่าปัดนิ้วเร็วขนาดไหน ถ้าเปิดคลิปมาแล้วไม่น่าสนใจคนดูไม่ดูคลิปเราแน่นอน จะสั้นหรือยาวจะดีแค่ไหนก็ไม่ดู ดังนั้น part ที่หนึ่งส่วนที่หนึ่งนี้ที่เป็นองค์ประกอบของคลิป เป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องฝึกทำค่ะ และนอกจากการพาดหัวจะทำให้หยุดนิ้วคนดูได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องหยุดนิ้วของคนที่เขาเป็นกลุ่มเป้าหมายของช่องของคุณค่ะ ซึ่งครูนอร่ามีสอนเอาไว้แบบละเอียดนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด สูตรลับใช้คำจับแสนวิวที่ครูนอร่าทำมาและครูนอร่าก็มาถ่ายทอดให้ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Magic Words นะคะ กดเข้าไปสมัครเรียนได้เลยนะ ในนั้นมีเวิร์กช็อปให้ทำด้วย ต่อไปส่วนที่สองนั่นก็คือคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ของเราต้องเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายของเรา อย่าลืมว่าเวลาของทุกคนนั้นมีค่า ดังนั้นเวลาทำคลิปมาให้คนดูเขาต้องได้ประโยชน์กับเวลาที่เขาจะต้องสูญเสียไป หลายๆคนอาจจะคิดว่า TikTok เนี่ยต้องตลกต้องเต้น แต่จากประสบการณ์ที่ครูนอร่าทำช่องมานั้น หลายๆคนเข้ามาหาความรู้ค่ะ ยกตัวอย่างก็คือผู้ติดตามช่องครูนอร่าทุกคนเลยถูกไหมทุกคนต้องการหาความรู้เพิ่มเติม แม้กระทั่งตัวครูนอร่าเองก็ยังอยากรู้ความรู้เพิ่มเติมในด้านนู้นด้านนี้ ส่วนที่สามนะคะ นั่นก็คือ call to action ซึ่งส่วนนี้หลายๆคนก็นำไปไว้ในตั้งแต่ต้นคลิปเลย แต่วิธีนี้ครูนอร่าไม่แนะนำเนาะ ครูนอร่าอยากให้ทุกคนเป็นผู้ให้ก่อนรับเสมอ ซึ่งเราอาจจะเอา call to action ของเรานะคะ ไปอยู่ตรงระหว่างกลางคลิปก็ได้ เพราะว่าถ้าเอาไว้ท้ายคลิป ส่วนใหญ่พอคนดูเขารู้ว่าคลิปนี้กำลังจะจบแล้ว เขาก็จะปัดคลิปทิ้งและดูคลิปเราไม่จบซะงั้น ซึ่งการ call to action นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องบอกว่าอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์และกดแชร์ด้วยนะ แต่ call to action ของเราสามารถเป็นในรูปแบบอื่นได้ค่ะ เช่นใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มา เป็นคำถามปลายเปิดเอาไว้ให้คนที่เขาดูคลิปสามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้ หรือคุณจะ call to action เพื่อที่จะขายของก็ได้เหมือนกัน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกก็พิมพ์มาได้เลยนะ